ผู้ใดอยากได้เอาไปตำบักหุ่งเด้อจ้าเก็บเลยจ้าพุ่นน่ะมะเขือเทศหลายคักจ้ามะเขือเทศ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเฮาบริเวณบ้านเฮาเนาะสวนผักของเฮาเนาะจ้ะสวนผักหลายหลายมะเขือเทศก็ดกดกจ้ะแล้วก็มะเขือเทศช่วงนี้กำลังสิสุกเนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศสวนผักของเฮาเนาะจ้ะสวนผักหลายหลายมะเขือเทศก็ดกดกจ้ะแล้วก็มะเขือเทศช่วงนี้กำลังสิสุกเนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศ คุณนะจ้ะไก่ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ จักหน่อยก็สิเอิ้นหมู่มากินพุ่นน่ะผักชีงามงามผักชีอันนี้รอบที่ห้าแล้วเด้อจ้ะผักชีงามคัก เสร็จแล้วมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้าบ่มีหยังดอกจ้า เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อ เบิ่งหน่วยบักถั่วมันสิออกสีม่วงๆเด้อจ้ะบักถั่วอยู่นี่ หลายหลายจ้ะบักถั่ว นี่ผักกาดเด้อจ้ะผักกาดเลี้ยงอ่า งัวเด้อจ้ะ สิบริเวณเลี้ยงงัวเด้อจ้ะนี่แม่นเบิดจ้ะนี่ก็บริเวณบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาโลดหลายคักหลายแน่ กำลังหลายคักจ้ะมะเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอา ดกคักดกแน่จ้ะพู้นน่ะ แบบหน่วยแบบ บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใดมันหลายคักหลายแน่พู้นน่ะ เก็บเอาจ้าสองคน มามาแม่แม่จ้ะพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ นี่ก็บ้านเฮาติดทางหลวงเด้อจ้ะทางทางหินน่ะ นี่ก็มี บักเขือเทศนี่เบี้ยมันเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้อั่นซื้อเด้อจ้าบักเขือเทศ พู้นน่ะจ้าบักเขือเทศก็กำลังสิไก่จ้ะ หม้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเนาะสารพัดล่ะจ้ะ นี่ก็ย่างพู้น หลายหม้องหลายทางไปแล้วสามีก็ได้กำลังหลายคักจ้ะมะเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอา วันนี้เรา มาอั่น เก็บผักชีนะจ๊ะเด้อมาจ้ามาเก็บผักชีนำกันเด้อจ้ะเด้อ พู้นน่ะจ้ะไก่ ย่างเบิดมื้อ อืมบ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะก็ต้องเฮ็ด นี่ก็ชอบลงรถจ้า หม้องเลี้ยงไก่เด้อบาดนี้แม่พาเขามาเบิ่งหม้องเลี้ยงจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่มไก่จ้ะ หม้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเนาะสารพัดล่ะจ้ะ ดกคักดกแน่จ้ะพู้นล่ะ แบบหน่วยแบบ บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใดมันหลายคักหลายแน่พู้นล่ะ เก็บเอาจ้า เบิ่งหน่วยบักถั่วมันสิออกสีม่วงๆเด้อจ้ะบักถั่วอยู่นี่ หลายหลายจ้ะถั่ว นี่ผักกาดเด้อจ้ะผักกาดนี่บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันอยู่นำกันมาสิบกว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด ย่างเบิดมื้อ อือบ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ ก็สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะก็ต้องเฮ็ดให้ก็ย่างพู้น หลายหม้องหลายทางไปแล้วสามีก็ได้รถจ้ะหลายคักหลายแน่ เพิ่นสิกินเบิดหั้นนี่เอิ้นไทบ้านมาเอาก็บ่เบิดเด้อมันหลายคักจ้ะ หลายหลายจ้ะต้นบักเขือเทศนี่สวนผักของเราเนาะจ้ะสวนผักหลายหลายบักเขือเทศก็ดกดกจ้ะแล้วก็บักเขือเทศช่วงนี้กำลังสิสุกเนาะจ้ะเนาะ บักเขือเทศอะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม มีบักเขือเทศพู้นน่ะจ้ะเบิ่งถั่วบักถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะโอ้ยหลายคักจ้ะ ถั่วพุ่ม อ่า มีไก่ ก็สิเลี้ยงวัวเพิ่ม คอกที่สิเฮ็ดเนาะจ้ะ นี่ก็ชอบลงรถจ้า หม้องเลี้ยงไก่เด้อบาดนี้แม่พาเขามาเบิ่งหม้องเลี้ยงจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่มบ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันอยู่นำกันมาสิบกว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด นี่ก็ชอบลงรถจ้า หม้องเลี้ยงไก่เด้อบาดนี้แม่พาเขามาเบิ่งหม้องเลี้ยงกำลังหลายคักจ้ะบักเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอาไก่จ้ะ หม้องเลี้ยงไก่เลี้ยงเนาะสารพัดล่ะจ้ะ นี่ล่ะมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้าบ่มีหยังดอกจ้ะ เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อ บ่มีผู้ใดช่วยเดะ อยู่กันสองคนก็ต้องเฮ็ดจ้ะเฮ็ดไปสนุกเนาะ ม่วนเนาะจ้ะเนาะพู้น กำลังหลายคักจ้ะบักเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอาบ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ อยู่นำกันอยู่นำกันมาสิบกว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด นี่ล่ะมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้าบ่มีหยังดอกจ้ะ เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อของจ้ะ อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ สามี มาแล้ว นี่พากันอ้อมหัวสองคนนี่แหละจ้ะ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ จักหน่อยก็สิเอิ้นหมู่มากินพุ่นล่ะผักชีงามงามผักชีอันนี้รอบที่ห้าแล้วเด้อจ้ะผักชีงามคัก ย่างเบิดมื้อ อืมบ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะต้องเฮ็ดจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม คุณนะจ้ะไก่ คุณนะจ้ะไก่ได้เอาไว้ถ้าไปแกงอ่อมเนาะจ้ะเนาะผักชีพู้นล่ะ หลายคักหลายแน่จ้ะ เบิ่งหน่วยบักถั่วมันสิออกสีม่วงๆเด้อจ้ะบักถั่วอยู่นี่ หลายหลายจ้ะบักถั่ว นี่ผักกาดเด้อจ้ะผักกาด กำลังหลายคักจ้ะมะเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอาหินน่ะ นี่ก็มี บักเขือเทศนี่เบี้ยมันเราบ่ได้เราบ่ได้อั่นซื้อเด้อจ้ะบักเขือเทศ พู้นนะจ้ะบักเขือเทศก็กำลังบ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ นำกันอยู่นำกันมาสิบกว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด พู้นนะจ้ะไก่ ย่างเบิดมื้อ อืมบ่อยู่ซื่อๆดอกจ้ะย่างอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อ สิย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คือว่าล่ะเนาะต้องเฮ็ดจ้ะ ถั่วพุ่มเนาะจ้ะเนาะ มีบักถั่วพุ่ม นี่ล่ะมีความสุขกันสองคนนี่ล่ะจ้าบ่มีหยังดอกจ้ะ เบิ่งเอาโลด บ่มีหยังแต่ละมื้อ กำลังหลายคักจ้ะมะเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอา บริเวณบ้านพู้นล่ะ กว้างขวางจ้า บริเวณบ้านนี่กว้างอีหลีจ้ะ กว้างขวางแล้วก็นี่สามีจั่งซี้ล่ะจ้าชีวิตเนาะจ้ะเนาะ เราก็บ่มีอิหยังมากมาย มีแต่นี่ล่ะจ้า ดูแลกันไปเนาะจ้ะ อยู่ซ วันนี้เรา มาอั่น เก็บผักชีนะจ๊ะเด้อมาจ้ามาเก็บผักชีนำกันเด้อจ้ะเด้อ ดกคักดกแน่จ้ะพู้นล่ะ แบบหน่วยแบบ บ่รู้ว่าสิบอกว่าจั่งใดมันหลายคักหลายแน่พู้นล่ะ เก็บเอาจ้า กำลังหลายคักจ้ะมะเขือเทศก็หลายของก็หลาย เบิ่งเอากำลังสิสุกของก็หลายหลายจ้ะ เบิ่งแหน่คนนะมีทุกอย่างผักอีตู่นี่บักถั่วเด้อจ้ะเนาะบัดนี้บักถั่วพุ่มบ้านเรานี่ล่ะเลี้ยงอ่า งัวเด้อจ้ะ สิบริเวณเลี้ยงงัวเด้อจ้ะนี่แม่นเบิดจ้ะนี่ก็บริเวณบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเอาโลดหลายคักหลายแน่นี่ก็ย่างพู้น หลายหม้องหลายทางไปแล้วสามีก็ได้ก็ย่างพู้น หลายหม่องหลายทางไปแล้วสามีก็ได้กำลังสิสุกของก็หลายหลายจ้ะ เบิ่งแหน่คนนะมีทุกอย่างผักอีตู่นี่บักทั่วเด้อจ้ะเนาะบัดนี้บักทั่วภูมิบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะบ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะนำกันอยู่นำกันมาสิบกว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะอยู่ซื่อๆก็บ่เป็นจ้ะ นำกันอยู่นำกันมาสิบกว่าปีก็ได้จั่งซี้ล่ะเลาเป็นคนจั่งซี้ เลาบ่อยู่ซื่อๆเลามักเฮ็ด จั่งซี้ล่ะจ้าชีวิตเนาะจ้ะเนาะ เราก็บ่มีอิหยังมากมาย มีแต่นี่ล่ะจ้ะ ดูแลกันไปเนาะจ้ะ อยู่ ก็สิดึงเนาะจ้ะดึงให้มันตรงโอ้โอ้โอ้ตรง พู้น มีไก่ ก็สิเลี้ยงงัวเพิ่ม คอกที่สิเฮ็ดเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากได้เอาไปตำบักหุ่งเด้อจ้ะเก็บเลยจ้าพุ่นน่ะบักเขือเทศ หลายคักจ้ะบักเขือเทศ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเราบริเวณบ้านเราเนาะ ผักชี มีบักเขือเทศมีผักชี มีผักกาดเนาะจ้ะเนาะเนี่ยคือ ก็สิดึงเนาะจ้ะ